สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เคารพทุกท่าน เพื่อนๆที่ชอบปลูกผักและชอบทำการเกษตรค่ะ ผักกะแยงนะคะ ผักกะแยงหรือชื่ออื่นพืชผักกะออม ผักกะแยง ผักกะแยงแดง ผักพานะคะ ไม้ล้มลุกฤดูเดียว ลำต้นเรียวยาวตั้งตรง กลมกลวงนะคะ อวบน้ำมีขนแน่นใบเดี่ยวเรียงตามข้อทุกข้อตลอดลำลำต้นนะคะ รูปขอบขนานแกมใบหอก ขอบใบหยักมนกลมฟันเลื่อยนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ อันนี้เราเก็บมาใส่กระถางนะคะ นี่เป็นกระถาง <laughs> เป็นกระมังนะคะ กระถาง แล้วก็เราก็มาใส่อ่อมนะคะ เป็นแกงอ่อมกบอ่อมปลานะคะ หมกกบ หมกฮวก หมกปลา แกงหน่อไม้นะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ จะออกดอกนะคะ ออกดอกเป็นสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆ เอาประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ผักกระแยงนะคะ อยู่ในกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ช่วยในการต้านมะเร็งและด้านการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆนะคะ รับประทานผักกระแยงสดช่วย ป้องกันกลิ่นตัวได้ด้วยนะคะ ทั้งต้นยอดอ่อนและใบอ่อนสามารถรับประทานได้ดิบๆเลยนะคะ กับลาบกับก้อยกับแจ่วน้ำพริกนะคะ ส้มตำซุปหน่อไม้นะคะ หรือนำไปปรุงนะคะ ปรุงอาหารได้ด้วยนะคะ ต้มยำทำแกงอ่อมนะคะเพื่อนๆ ส่วนสรรพคุณนะคะ สรรพคุณมีรสเผ็ดร้อนนะคะ กลิ่นหอมฉุนช่วยในการเจริญอาหารนะคะ ลดอาการเบื่ออาหาร ลดไข้ได้ด้วยนะคะ ขับลมในกระเพาะได้ด้วย นี่คือประโยชน์คร่าวๆนำมาเล่าสู่ฟังนะคะเพื่อนๆ ผักกระแยงนะคะ หรือว่าผักขะแยงมีสารแคลเซียมออกซาเลตสูงนะคะ ดังนั้นจึงควรรับประทานนะคะ ระมัดระวังในการใช้นะคะ รับประทานนะคะ ผักขะแยงเพราะหากรับประทานมากเกินไปหรือรับประทานเป็นประจำ อาจทำให้เกิดนิ่วในอวัยวะได้นะคะเพื่อนๆส่วนวิธีขยายพันธุ์นะคะ ว่าวิธีขยายพันธุ์เราก็หลกออกมาเลยค่ะ หลกคืออะไรถอนขึ้นมาเลยนะคะ ถอนมาจากลำต้นเขาแล้วก็มาปลูกนะคะ นำมาปลูกมาขยายพันธุ์เลยนะคะ หรือใช้เมล็ดนะคะ ใช้เมล็ดเขาของเขาก็จะเป็นดอกสีม่วงๆแล้วก็ออกดอกแล้วก็มีเมล็ดนะคะ แล้วก็หว่านมันก็จะขูลงนะคะ ตามทุ่งนานะคะ ตามดินนะคะ แล้วก็เกิดเป็นต้นขึ้นมา นี่คือถอนมาจากทุ่งนานะคะเพื่อนๆแต่ก่อนก็อยู่ตามทุ่งนานะคะ มีเยอะแยะนะคะ สมัยนี้ถ้ามีเราก็ไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่าเขาไปหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ยใส่ข้าวอาจจะมีสารเคมีสารตกค้างนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ถอนขึ้นมาปลูกในกระถางนะคะ ในบริเวณบ้านเป็นผักสวนครัวไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ผักกระแยง ผักกระแยงบ้านเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ